เชื้อให้คมช้ำหมดไป
หมดไป
ดูดิต้อง อยู่กับไอเด็ก
Burn them all
With fire
พวกนี้อะ
ขอโทษหัดใจด้วยนะ baby
ไม่กลัวอะไรไว้ใจ
ไรไว้ใจกันนะคนนี้
แฟนในใจเล็กใหญ่ดีกว่า
โอเค
โอเค
Get off you นั่นนะ always
ก็เราก็อยู่ด้วยกันได้นี่ถูก
เออใช่ใช่ใช่
อ่ะโอเคนะ
เพราะเมืองตาหลิวต้องหลิวตา
ว้าว
อ่ะ
ตาม
พร้อมแล้วบอกนะศิลปินพร้อมแล้วบอก
ครับพร้อมแล้วฮะ
หนึ่งสองสาม
สามสองหนึ่ง
เอ้า
อยู่ไปอยู่
เอา
แล้วกูจะหนึ่งสองสามไปเพื่ออะไรเนี่ยถ้ากูจะสามสองหนึ่ง
เอายัง
วันนี้เรามาโชว์นับเลข
อ่ะสามสองหนึ่ง
อยู่อ่ะ
โอเคค่ะ
หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดี
ับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เอา
ศิลปินศิลปินน้องใหม่
ไป
โอเค
หนึ่งสองสามสวัสดีครับพวกเรา Jasper
Jasper
Jasper yes
yeah
yeah
ครับผมผมอู๋ Jasper ครับ
ครับผมซานต้า Jasper ครับ
สวัสดีครับจูง Jasper ครับ
สวัสดีครับปอน Jasper ครับ
อืมเป็นซิงเกิลที่ไม่มีโปรเจกต์แล้ว
โปร
อ่
อ่
เจกต์แล้วใช่ครับใช่
าใช่
า
ใช่
แล้ว
คือไม่มีแล้วไม่มีพวกเราแล้วหลังจากนี้
เมื่อกี้เมื่อกี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นึกว่าจะพูดว่าเป็นซิงเกิลที่ไม่ไม่ธรรมดาเลยนะซิงเกิล
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออซิงเกิล
นี้
ไอ้นี่
ไม่ยังไม่ไม่ไม่มีโปรเจกต์แล้วนั่นเองครับ
เออ
ครับ
ทำไมถึงซิงเกิลนี้ถึงตัดคำว่าโปรเจกต์ออกอะ
ครับผมก็คือตอนแรกอ่ะอย่างที่บอกคือพวกเราอ่ะชื่อว่าโปรเจกต์ Jasper ใช่ไหมครับก็เหมือนเป็นโปรเจกต์พิเศษที่ทำขึ้นมาเพราะว่าพวกเราเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรสายที่แบบชอบเต้นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำเกี่ยวกับพวกศิลปินเขาเลยสร้างขึ้นมาให้เป็นโปรเจกต์ก่อนแต่ว่าด้วยความที่พวกเราแบบอยากต่อยอดอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆที่ให้การสนับสนุนอย่างดีครับจนในวันนี้พวกเราไม่มีคำว่าโปรเจกต์แล้วครับ
ใช่ ใช่ อ่
เย้
ก็เป็น
า
ปรบมือ
เส้นทางศิลปินเต็มตัวใช่ครับใช่
ใช่ เหมือนช่วงที่เป็นชื่อโปรเจกต์อะไรเงี้ยครับเหมือนเป็นเป็น test ระบบหน่อยว่าแบบเออแฟนๆเขาจะว่าไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่พอ
ใช่ การตอบรับจะดีหรือเปล่
อืม
ใช่
ครับผ
า
ใช
ใช่
แล้วก็ไม่ใช่
มใช่ครั่บ
จริง
แค่แฟนๆอย่างเดียวแล้วก็รวมถึงพวกเราด้วยว่าพวกเราอยากจะทำสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่า
จริงๆหรือเปล่าใช่ครับ
ใช่ครับผม
แล้วคือก่อนที่จะเอาตัดคำว่าโปรเจกต์มันคุยกันยังไงคะ เพราะว่าจริงๆ พวกคุณก็คือคิวแต่ละคนก็ไม่ธรรมดา
คุย
จริงๆถ้าเรื่องโปรเจกต์กับอู๋ว่ามันไม่มีการคุยกันเลยครับเหมือนกับผู้ใหญ่เขามองมองมองพวกเราตอนตอนที่พวกเรากำลังเริ่มทำเพลงสองอยู่ว่าพวกเรามีความตั้งใจขนาดไหนกับการทำสิ่งนี้
ครับผม
เรามี passion มากแค่ไหนกับการที่เราแบบทำแบบมาซ้อมเต้นด้วยการหาเวลาที่มันแบบมีเวลาจำกัดอะ
อืม ใช่
ครับผม
มาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยคือผู้ใหญ่เขาเล็งเห็นว่าเออไอเด็กพวกนี้มันก็แบบตั้งใจจริงๆมี potential จริงๆกับ
มี potential ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ใช่
การทำสิ่งนี้เขาก็เลยตัดโปรเจกต์ออกไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่
ครับ
ครับ
เหมือนเขา
ผมใช่
ครับผมใช่
บอกว่าเห็นตัวอะไรในพวกเราครับ
ครับ
เห็นเห็นอะไรในตัวพวกเรา
อะไร
เห็นตัวอะไรในพวกเรา
อะไรนะ
ไอจูงขยันสร้างมีมเนาะ
อ่ะ
เออ
อ่ะพอพอพอเป็นวงแล้วเนาะ
ไม่เห็นมาจาก TikTok อ่ะ
เออการทำงานมันเปลี่ยนไปไหมคะ เพราะว่าแบบจากตอนแรกคือเวลาซ้อมก็หายาก เวลาเจอกันก็หายากแล้ว
ครับผมสำหรับผมผมรู้สึกว่าการทำงานก็จริงๆแล้วไม่ได้เปลี่ยนไปมากเพราะว่าด้วยความที่สิ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่พวกเราสี่คนแบบตั้งใจมากๆแล้วก็ชอบอยู่แล้วคือถึงแม้ว่าเราอาจจะมีตารางงานอันเดิมที่ยังอยู่แต่ว่าเนี่ยจะมีเพิ่มเข้ามาแหละแต่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่จะได้ทำครับ
อืม
ใช
เพราะมันเป็นเหมือนอีกเส้นทางมันก็เหมือนเป็นความรับผิดชอบที่พวกเราทุกคนต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับผม
่
ใช่คือมัน
อ่า
มันอาจจะเหนื่อยหน่อยแหละ แต่ว่าเราก็อาจจะต้อง อ่า manage เวลาให้ดีขึ้นอะไรอย่าง
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
เงี้ยครับผม
แต่มันเป็นเวลา
จริงเอ้ย
เอา
เวลาของพวกคุณค่อนข้างเป็นมีปัญหาเยอะเหมือนกันไม่ใช่หมายถึงว่า
<laughs>
เวลาไม่ตรงกันแต่ละคนมีงานที่
เออเวลา
อ๋อ
แตกต่าง
จริงๆเหมือนทุกคนเหมือนคือเวลาทำงานครับส่วนมากจะเป็นเป็นช่วงเช้าช่วงเที่ยงช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจ
อืม
ครับผม
จะไม่แบบอาจจะไม่มีช่วงดึกมากก็เลยอาจจะเป็นเจอกันแบบช่วง
ครับ
ช่วงดึก
สองทุ่มถึงเที่ยงคืน
เที่ยง
ๆครับผม
หรือว่า
คืน
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
สามทุ่มถึงตีสอง
ใช่ครับ
หรือ
อะไรอย่าง
ใช่ครับ
ว่าแบบดึกๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะแบ
นั้น ใช่ครับผม
ครับผม
บอดหลับอดนอนนิดนึงแต่ก็รู้สึกว่ามัน
ใช่
คุ้มค่า
worth คุ้มค่าใช่ครับ
ครับผมจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าคือด้วยความที่เราได้รับมอบหมายสิ่งสิ่งนี้มาเราต้องทำให้เต็มที่ในในทุกๆงานที่เราได้รับมาครับ
อืม ใช่ครับ
เพราะว่าไม่แน่ตอนเช้าบางคนอาจจะแบบมีถ่ายละครถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบพอดึกๆอ่าเรามีเวลาซ้อมเรามีเวลาว่างเราก็คืออาจจะต้องสละเวลาหน่อยแต่รู้สึกว่ามันคุ้มกับที่จะได้ทำครับใช่
อืม
อืม
อาจจะง่วงนิดนึงครับ
ใช่ ครับ
ใช
อืม
แต่ performance นะคะเพราะว่าจะหาโชว์ดูโชว์วงนี้ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ
่
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าเป็นของ rare ครับผมนี่
เ
อ๋อ
เออแล้ว
อ
เดือนหนึ่งจะแลสักกี่ครั้งอะ
ก็จริงๆแล้วก็
สามเดือนครั้ง
แลเกิน
อ่า
แลเกิน
สามเดือนครั้งนั้นแรงเกิน
เชื่อเชื่อผมว่าจริงๆแล้วมันจะไม่ rare มากถ้าเกิดแบบว่ามีคนจ้างอยากให้เราไป
ใช่
อ่
โชว์
ครับ
า
บ่อยๆครับ
ผม
ใช่
แต่เขาจ้างแล้วพวกคุณไม่มีคิวไง
ผม เฮ้ยเราคุยกันได้ฮะ
อ่าคุยกันได้คุยกันได้
เราแบ่งเวลาเราเราสามารถวิ่งงานได้ครับ
อ่
ครับผมใช่ครับ
ใช่ครับผม
า
แล้วเราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพทุกงาน
ใช่
อ่
ใช่
ด้วยครับ
เออ
ครับผมใช่
า
อ่ะ
priority เป็นวงก่อนอ่
อ่
อ่ะอ่ะพู
า
า
ดถึงเพลงถอดอ
ครับผม take it off
ืม
ครับผม
yeah
ปล่อยมาก็ร้อนแรงเลยนะคะ
ครับผมใช่ครับก็
อืมใช่ครับเพราะว่านั่งดูกลางแดดนะฮะ
อื ม
ไม่ใช่
<laughs>
อ๋อไม่ใช่
โอ้ย
ร้อนเลย
อ่ะเริ่ม
ครับผม
อืม
ต้นจากอะไรคะซิงเกิลนี้
คือจริงๆแล้วอ่ะด้วยความที่เพลงแรกมันเป็นเพลงชื่อว่า Sadistic
อืม
ดนตรีมันก็จะมีความแบบกลางๆใช่ไหมเราก็เลยคุยกันว่าเออเพลงเนี้ยเราอยากจะทำให้มันจริงจังขึ้น
อืม
เขาเรียกว่าพอมันได้เป็นคำว่า Jasper เต็มตัวเราอยากจะพิสูจน์ให้คนเห็นไม่ใช่แค่แฟนคลับพวกเราแต่ว่าคนข้างนอกเห็นว่าพวกเราอ่ะเก่งนะครับนี่
เอ
เอ
หมายถึงหมายถึงหมาย
อ
อ
ถึง performance
ไม่ใช่พวกเราอยากพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าพวก
คือ ใช่
ใช่
เราไม่ใช่นักแสดงที่มาเต้น
ครับผมใช่ครับใช่
แต่เราเป็นศิลปินแบบเต็มตัว
ใช
ครับผมใช่ครั่บเพราะเพราะว่าด้วยความที่สิ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่พวกเราสี่คนชอบกันมาก่อนแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะนำเสนอ
เลย
skill ที่เรามีให้เต็มที่ครับผมในเรื่องของ
ใช่
choreograph นะครับผมส่วนเรื่องเพลงเป็นยังไงครับน้องชาย
อุ้ยแต่ผมว่าเพลงนี้ค่อนข้างแบบด้วยความที่คุณภาพของเพลงอ่ะมันมีหลายเขาเรียกว่าไง music quality มันมีเยอะ
ครับผม
เยอะมาก
เพลงนี้เราเราก็จะใช้เทคนิคเยอะมากขึ้นนะครับผมแบบอะไรในท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เทคนิคการร้องการเต้นอย่างนี้เราใช้เทคนิคทุกอย่างเลย
ใช่อะไรอย่างนั้น ใช่ครับผมให้ทุกคนได้เห็นว่าเรามีการพัฒนานะจ๊ะ
อ่าครับ ใช่
อ่ะ
ใช่
นะจ๊ะ
ครับผม
ถึง
หรือว่าในส่วนของคอนเซปต์เพลงครับคือการถอดใช่ไหมครับจริงๆคือนอกจากการถอดที่ทุกคนคิดว่ามันคือการถอดเสื้อแล้วนะครับในหน้าร้อนก็คือจริงๆมันมีมันมีความหมายก็คืออยากไปถอดรหัสใจเธอ
อื
ใช่ครับใช่
อ่าอยากเข้าเข้าไปในใจเธอแบบเธอเปิดลองเปิดใจให้ฉันสิเดี๋ยวฉันจะ
ม ใช่
ใช่ครับใช่ใช่
ไปเรียนรู้กับแบบฉันจะไปเรียนรู้เธออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผมใช่มันถอดถอดนี่ถอดเป็นกิมมิคอ่า
ใช่ถอดเป็นกิมมิค
ใช่
ใช่
แต่กิมมิคคุณแรงเหมือนกันนะคะเพราะในใน
กิมมิกใหญ่อยู่นะ
YouTube ที่ปล่อยออกมาที่ทะลุล้านเนี่ย ทุกคนพูดถึงกิมมิคการถอดหมดเลย
นี่นี่แหละครับ
อ่าใช่ใช่
ก็ก็ดีใจที่ทุกคนชอบนะ
ใช่
เอาจริงเพราะว่าคือพวกเราก็แอบลุ้นกันว่าเออพอเราทำท่าเต้นออกมาแล้วเนี่ยทุกคนจะชอบกันไหม แต่ว่าเพลงนี้ก็เห็นว่าคนชอบเยอะครับผมประทับใจ
นี่
แซนต้าจะพูดถึง เอ็ม วี ยังไงบ้างคะ
ครับผม
เออ
โอ้
คนแคปเยอะเหมือนกันนะ
อ๋อพี่ดูจากสายตาพี่ที่เขาถามแล้ว
ครับ
อ่ะ
ว่าทำไมท่อนอ่าสุดท้ายซานต้าใส่แต่เสื้อคลุมไม่ใส่เสื้อข้างในพี่เขาอยากทำอย่างนี้แต่เขาพี่เขาไม่กล้าถาม
เออ
ก็เขาก็เขาบอกว่าให้ถอดไงเพลงเพลงมันถอดไง
อ่า
ผมก็เลยถอดออก
อ่าก็เลยถอด
อ่ะแล้วไม่ถามพี่สาวคนเหรอ
ใช่
คือเอางี้เอาตรงคือคือเราคือเขาก็บอกเราก็ถามมาแหละว่าเอออยากจะจะต้องมีถอดนะ ผมก็เลยบอกว่าผมถอดบ่อยแล้วครับผมผมไม่ถอดแล้วครับนี่ทุกคนนะครับเพลง Sadistic นี้โอ้โหผมแบบถอดเยอะแล้วไง
ครับ
เออเรารู้สึกว่าเราต้องถึงเวลาแล้วที่ให้สิ่งสิ่งนี้เป็นของหายากบ้างครับ
โอ้ย
แล้วยังไงคะพี่
ครับผม
ทำไมถึงปล่อยให้น้องถอดคนเดียว
อืม
เขาเรียกว่าให้น้องโชว์ลีนบ้างครับ
อ๋อจริงๆมันมีเหตุผลมันมีเหตุผลหลักๆเลยครับผมเพราะว่าซานต้าเนี่ยเวลาเต้นแล้วเขาจะเหงื่อออกเยอะ
อ่าใช่
ใช่ใช่
ผมเป็นคนขี้ร้อน
แล้วจุดที่ถ่ายอะคือมันค่อนข้างที่จะร้อนแล้วมันอยู่ด่านฟ้าแล้วเป็นช่วงหน้าร้อนมันร้อนมาก
ใช่ เออ มีเหตุผล
เราสามคนก็เลยเป็นห่วงน้องชายว่าแบบเฮ้ยพอน้องชายเต้นหลาย ๆ เทคเนี่ย
อ่า
มันจะมีเหงื่อเยอะไปหรือเปล่าข้างในมันจะร้อนไปไหมกลัวน้องมันแบบเป็นลมกลางกองถ่าย
ใช่
ก็เลย
ก็เลย
ที่จะถอดเสื้อคลุมออก
อ่า ไม่ใช่ให้น้องถอดเสื้อข้างในออก
อ่า
ใช่
ให้น้องถอดเสื้อข้างในออกไม่ต้องให้ใส่เสื้อข้างใน มันจะได้ไม่ต้องร้อนมาก มีเหตุผลนะครับทุกคน
ครับผม
ครับ
ทำไมเมื่อกี้เหมือนซานต้าเพิ่งนึกออกว่ามันมีเหตุผลนี้อะ
เอาจริงเมื่อกี้ผมก็คาดหวังเหมือนกัน
เออ
ว่าพี่อู๋พูดคือหน้าพี่อู๋จริงจังมากผมเฮ้ย
เออ
กำลังจะเชื่อแล้วโอเค
อ้าวสรุปคือเชื่อ
เชื่อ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 
ใช่มันมันคือเหตุผลจริงๆด้วยด้วยด้วย
เชื่อ
พี่ๆทุกคนเป็นห่วงน้องจริง
ครับ
ครับผม
จริงๆ
ไม่ได้ไม่ได้อยากโชว์อะไรครับ
แต่เพลงถัดไปจะมีการผลัดกันถอดนี้ไหม
เพราะว่าเพลงมีเพลงแรก
เพลงต่อไปเราไม่ถอดแล้วครับ
เพลงนี้เป็นซานต้าอ่า
อ๋อเพลงต่อไปเราไม่มีการถอดแล้วนะ
มีการถอดแล้ว
เอาจริงจุงจุงก็จุง
เป็นเพลงต่อไปน่าจะเป็นการใส่มากกว่า
ใช่
ใส่กลับเข้าไป
ใส่
พูด it back พูด it back
พูด พูด it
Put it back
put it put it back
พูด put it back put it put it back
ใช่
อยากใส่เสื้ออยากจะใส่เสื้อ
ขอเสื้อให้น้องหน่อยครับ
ไม่จริงๆเราต้องบอกว่าขอใส่เสื้อขอใส่เสื้อ
เขาใส่เสื้อเขาใส่เสื้อ
ไม่ใช่อะไรที่แบบเจสเปอร์ไม่ได้ออกอีเวนต์เลยเพราะว่าปอดบวมกันหมด
ใช่เพราะว่าหนาวหมดแล้ว
หนาวไม่ได้ใส่เสื้อ
เปียก
ใช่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 อ่ะเพลงถัดไปยังไง
เฮ้ยเพลงต่อไปเอา
เพลงอย่าเพิ่งเพลงถัดไปเราอยู่ตรงนี้ก่อน
<laughs>
เราเรารีบกันเราใจร้อน
อย่างเพลงนี้กระแสก็คือดีก็คือพุ่งเดี๋ยวจะสองล้านละ
โอ้โห
มันแบบมันมันตื้นตันใจครับ
เร็วมาก
มันตื้นตันใจจริงๆเลยติงเบส
ดีเฮ้ยเพลง Take It Off นี่ได้ล้านวิวเร็ว
ภายใน สอง วันครับผมโอ้โหแบบคือเอาตรงรู้สึกแบบ โอ้มันตื้นตันใจมากเอาจริงก่อนปล่อยเพลงคือเราตื่นเต้นกันมากๆเลยครับผมใช่เพราะว่า
ไปได้สองวัน ได้ ใช่
คือเราก็ตั้งใจทำเต็มที่เราก็รู้สึกว่าเออเราลุ้นอะว่าแบบแฟนๆจะชอบกันไหมหรือว่าคนอื่นจะชอบกันไหมก็พอเห็น feedback คือไม่ใช่แค่แฟนๆชาวไทยนะแต่ยังมี inter fan มากมายที่ชอบ
ใช
อืม
เพลงของเราเหมือนกันครับผม
่
เยอะมาก
คือดีใจมากครับที่ทุกคนได้ชอบแบบผลงานของเราเพราะว่าคือในทุกๆ detail ของงานเนี้ยคือแบบมันมีเอ่อความเป็นพวกเราเยอะมาก
ใช่ครับใช่
ใช่
ตั้งแต่เพลงตต้นฉบับมาที่เป็น demo แรกๆเข้ามา
ครับ
แล้วมันปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนไปมาไปเปลี่ยนไปมา
ใช่ครับ
อืม
เรื่องท่าเต้นก็เปลี่ยนเยอะ
ครับผม
ครับผม
ต่างๆนานาแล้วก็โอ้โห
ใช่
ให้มันลงตัวเป็นพวกเราอ่ะใช่
รวมถึง รวมถึงเสื้อผ้าหน้าผมคือโอ้โหคิดมาแล้ว
ใช่ครับนี่ทุกคนเห็นไหมครับผมในเครดิตตอนจบเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
มีพี่จุงด้วยนะ
นี่เขามีคนนี้ด้วยนะ
จุงอาเช
นี
โอ้ย่มี
โอ้โ
เล่า
เลิศ
ห
ให้ฟังหน่อยสิ
เลย
คือผม
มันเริ่มมาจากอะไรคะ
เขาเรียกว่าอะไรด้วยความที่ผมเรียนนิเทศใช่ไหมครับก็เลยแบบอยากใช้แบบ skill เรื่องนิเทศมาเป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบเป็นเป็น
อืม
photo editor ครับ
ใช่ครับ
ทำรูป
เรียนมาก็อยากใช้ให้มันเกิดประโยชน์
ใช
ใช
นิดนึง่นิดนึงนิ่ดนึงครับผมช่วยช่วยอะไรได้ก็อยากช่วย
เออ
อุตส่าห์เรียนมาแล้วตั้งสี่ปีขอใช้ให้มันเกิดประโยชน์หน่อยแล้วกัน
เอ้ย เดี๋ยวปีหน้าจบแล้วครับปีหน้าจบแล้วใช่
คือเอาตรงผมต้องอวยเพื่อนว่าจริงๆแล้วอ่าเรื่องการถ่ายรูปอะเรื่องมุมกล้องหรือเรื่องการแต่งภาพนี่ผมไว้ใจจุงที่สุดเลย
อ่า
โหจริง
เออตอนที่จุงบอกว่ามาเดี๋ยวแต่งให้เอง
เรา เราเรา
ไม่ห่วงเลยตอนนั้น
เราคุยกันตั้งแต่เริ่มต้นโปรเจกต์แล้วด้วยซ้ำว่าเดี๋ยวถ้ารูปอะไรหรือว่าอะไรพวกอะไรเกี่ยวกับพวกเนี้ยเดี๋ยวให้จุงเป็นคนดูแล
ครับ ให้คนดูแลใช่ครับ
อ่า ดูแบบภาพลักษณ์รวมๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เอาจริงๆคอนเท
ครับผม
ใช่
นต์อะไรของ TikTok ส่วนใหญ่ก็เป็นพี่จุงนะ
ใช
ใช่ครับใช่เรื่อง
่
เออ
มุมกล้องเอยอะไรเอยเนี่ยคือพี่จุงเลย
ใช่
ตายละ
คอนเทนต์นี้ยกให้วันนี้เลย
ครับผมใช่
เออขนาดชุดชุดอะไรนะชุดชุดสองอะ
ทุกคนเชื่อไหมครับว่าชุดตอนจบอะครับ
อืม
คนคิดค้น
ไม่
ส่วนหนึ่งก็คือท่านจุงอาเชนนะ
ใช่ครับผม
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดค้นหมายถึงแบบเขาเรียกว่าเอาเสื้อมาจากบ้านคือที่เสื้อที่ทุกคนเห็นที่น้องน้องซานต้าข้างในไม่ใส่อะไรอะ
ใช่
คือตัวนอกเป็นของผม
เป็นของพี่จุงครับผม
ก็คือเหมือนผมมีโอกาสได้ไปจีนใช่ไหมครับแล้วไปช้อปปิ้งมา
ครับผม
อืม
แล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันมันเหมือนแบบ Jasper มากๆอะไรเงี้ยครับผมก็เลยซื้อมาหลายๆตัว
อืม
ใช่ครับเสื้อตัวสีเขียวก็เป็นของจุงนะครับ
ใช่
เขารักวงขนาดไหนเขาไปต่างประเทศแล้วเขายังนึกถึง
ใช่ครับ
Jasper
แล้ว
โห
เออ
เขาให้เราเลยปะ
เขาไม่ให้มั้ง
ไม่ให้ครับ
ไม่ให้ด้วยเขาจะเอากลับเลย
เขาน่าจะเก็บไว้ใส่ต่องาน
ใช่
ใช่ เผื่อเอามาให้เพื่อนยืมงานต่อไปไง
เออใช่ใช่ใช่
เออ
เออ
อะไรอย่างนั้น
เพราะว่าถ้าเพื่อให้เพื่อนยืมไปเลยน่าจะหายที่ใส่พวกเรา
คือมันไม่ใช่มันไม่ใช่เสื้อผ้าชีวิตประจำวันอะมันเป็นแบบเสื้อผ้าแบบอารมณ์ออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมใช่ ใช่ใช่ใช่
อย่างอย่างเดี๋ยววันนี้เราก็จะมีไปโชว์
ไอ
งานแรก
stage แรก
อ๋อใช่แล้วครับ
ครับโอ้โหเอาตรงตื่นเต้นแบบขั้นสูงสุดใช่ไหมครับน้องชายน้องชายไม่ค่อยพูดแล้วพูดหน่อยเร็ว
สุดๆเลยครับผม ไม่เอาจริงๆมันก็มันเป็นความฝันของพวกเราแหละว่าอยากแบบขึ้นโชว์ พร้อมกันสี่คนเนาะแล้วเราก็ได้มีโอกาสทำแล้วในงานไอคอนสยาม
ครับ ครับ
ไอคอนสยามใช่ครับ
ในเย็นนี้นะครับผมก็โหบอกเลยว่าตื่นเต้นมากเราเตรียมเตรียมตัวกันแบบเต็มที่มากๆเลยนะครับผม
ครับผม ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เมื่อคืนซ้อมมันถึงกี่โมงนะ
สี่ห้าทุ่มประมาณนั้นใช่
เออ
คือด้วยความที่ครั้งแรกสุดของพวกเราเนี่ยคือสตาร์ลิมปิก
ครับ
ใช่
ใช่แล้วแทบจะเป็นแบบครั้งที่ไม่ได้เต้นอีกเลย คืออันเนี้ยเอาง่ายๆนะประมาณห้าเดือนแล้วเนี่ยพวกเราได้กลับมามีโชว์กันอีกรอบหนึ่งครับผมก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสได้โชว์จริงจังในฐานะศิลปินแบบสักทีในในอีเวนต์แบบนี้ก็ไอคอนสยามครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นสงกรานต์ด้วย
อืม ใช่ ครั้งนี้มาแล้วนะจ๊ะ อืม
ใช่
โอ้ทีนี้ก็แบบ
อืม
ช่ำเลยฮะ
มาดูกันว่าจะฮอตแค่ไหน
ใช่ครับผม
คาดหวังชุดนะ
โปรโมทงานได้เลยครับ
แซนต้า
เออ
ก็เดี๋ยว
ขอนะ
เย็นนี้เย็นนี้พวกเราเจอกัน
เดี๋ยวใส่คอเต่าแล้วก็ใส่เสื้อโค้ทยาว
โอ้โห
ฉันจะเรียกรถ
ใส่บูท
น้ำมาฉีดเลยถ้าเธอใส่ดาขนาดนั้น
เราคิดถึงต้องเตรียมรถพยาบาลให้เธอนะมันร้อนอ่ะ
โอ้ยพวกเราร้อนกว่าอยู่แล้วครับ
คาดหวังแล้วคาดหวังแล้วเนี่ย
จริงๆแล้วผมคาดหวังแฟนแฟนนะแฟนชาน
แฟนชาน
ใช่ครับเนี่ยเนี่ยพูดออกสื่อเลยนี่คาดหวังแฟนชานนะครับผมอยากฟังอยากฟัง
มีปล่อยออกมาแล้วใช่ไหม
จริงๆอ่ะมีได้ยินแล้วครับ
ได้ยินแล้วครับผม
มีได้ยินมาแล้ว
แต่อันนี้จะเป็นครั้งแรกไง
เออแต่อยากได้ยินสดๆกับหูตัวเองครับผม
คืออยากรู้เหมือนกันครับมันมีมันมีหลายอันมากเหมือนแบบลงใน TikTok อะไรแฟนๆเหมือนทำมาหลายเวอร์ชันมาก
ครับผม
ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนจะ
ไม่รู้ เขาจะนัดมาอันเดียวกันหรือเปล่า
เออ
สรุปพูดคือตีกันไม่มั่วจุ๊บ
เออเรียบร้อย
อ่ะเราลองเราลองเราลองว่าเออเป็นแบบว่าเวอร์ชั่นไหนดีเขาจะได้ไปโดยพร้อมเพรียงนิดนึง
คือจริงๆผมว่าง่ายสุดก็คือไงนะเพื่อน
อะไรนะ จุงอาเชนธานะบุญ
พงศา
พัฒนาลาวิท J A S P
เจอะไรนะ
J A S P อะไรวะ P E R J A S P E R Jasper จุง
Yeah E
เอาใหม่ดีกว่า
เอาใหม่ไหมล่ะ
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
Jasper
ได้
Jasper E R
ซ้อมได้อ่ะ
อ่ะซ้อมก่อน
หนึ่งสองสาม
จุงอาเชน
ธนาบุญพงศพัฒน์นาราวิท J A S P Jasper
E R D E
E R
J S O
J สามสามสองหนึ่ง
อ่ะ take สาม
อ่ะ take สาม take สาม
จุงอาเชน
โอ้
อ่ะรับใหม่รับใหม่
เอาสาม
ขอโทษพี่ๆด้วยนะครับพวกผมไม่ได้ค่อยออกงานด้วยกันพี่
มือใหม่ครับผมมือใหม่ขอโทษครับ
เอาตรง
สามสองหนึ่ง
จุงอาเชนธนาบุญพงศพัฒน์นาราวิท J A S P E R Jasper
อ่าประมาณนี้
ดูดีอยู่นะ
เย้
อ่าแล้วก็ชื่อเพลง Sadistic Jasper Sadistic อ่าอะไรประมาณนี้โอ้เหนื่อยมากอะ
บอกเลยกดออนแล้ว
เออเขาต้องขึ้นตอนท่อนไหนมันมีแบบ
เขาบอกว่าขึ้นท่อนโซโล่กันนะ
ใช่ครับ
แค่ท่องช้าก็ยากนะพี่ให้ขึ้นท่องไหนอีก โอ้โห
จะได้เออมันจะได้ไปด้วยกันไง
อันนี้ต่ำนี่โอ้โหกาวตายกันเลยดิ
ศิลปินกับแฟนคลับจะได้เออรู้ได้ไปในทาง
หรือว่าหรือว่าเราต้องรวมตัวแฟนคลับทำเวิร์กช็อปกันสักหนึ่งครั้ง
เออ
เริ่มจากวันนี้เริ่มจากวันนี้ก่อน
เริ่มจากวันนี้เลย
เพราะวันนี้เป็นโชว์แรกไงเออ
คืออย่ามาหวังพึ่งพวกเราให้ท่องอะไรอย่างนี้ได้นะ
เอาตัวอันนี้เป็นสัมสื่อครั้งแรกของพวกเราสี่คนเลยปะ
ใช่
ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงปะ
จริงวะเนี่ย
เขายิ้มน่าภูมิใจมากเลยอะ
ใจเลย เอ้ยดีใจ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 มันเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งดีครับตลกดี ก็ว่าอยู่แต่มันมาถึงดูแบบ
ไม่พี่ปอนก็วนกลับมาเรื่องเดิม
ครับผมได้แต่งเล็บ
ไม่ได้
โอ้ย
ว่าปีละงาน
จริง
ว่ารับปีละงาน
โอ้ย
ปีละงานทุกเทศกาลสำคัญสำคัญจริงๆ
เราได้เช็คมาหรือเปล่าจะมาสัมพวกเราอ่ะ ถ้าเกิดเราเช็คคิวมานี่พร้อมเสมอ
มีงานอีก
ต้องมีอยู่แล้ว ขอให้มีครับผม
จ้างได้นะครับจ้างได้นะครับ
พี่พี่ตอนนี้คิวปีใหม่ยังว่างอยู่นะครับ
โอ้โห สงกรานต์ให้จบก่อนครึ่งปีแรกยังไม่จบเลย
ไม่ว่าจะเป็น
งานวันมาครับบูชาวันแม่เอาไหมหรือว่ายังไง
ไปทำบุญครับไปทำบุญ
มีวันลอยกระทงด้วยนี่ ขอให้มีงานวันลอยกระทง
เฮ้ยเดี๋ยวนะเป็น Take Off กับลอยกระทงยังไงวะ
อันนั้นอันนั้นตอนนั้นอาจจะมีเพลงแบบเพื่องานลอยกระทงแบบว่าแบบว่า
เป็น
เป็นเป็นเพลง
ลอยกันลอยกระทงลอยกันลอยกระทง
ปล่อยออกไปออกไป
พี่ถามจริงๆว่าคิวใครยากสุดหมายถึงคิวต้อง
เอาละ
ตอนนี้ได้เป็นนี่เลยคนนี้เลย
ผมว่ายากพอกันนี่พี่ปอน
จริงๆทุกคนยากหมดเลยเอาตรงว่าผมขอแชร์แบบเป็นเป็นเรื่องแบบสนุกๆแล้วกัน
ครับ
นี่คนนี้พอจะว่าปุ๊บ
สนุกจริงหรือเปล่า
น้องชายพี่ถ่ายละครเนี่ยน่าจะเลิกเกือบเที่ยงคืนเลยวันต่อมาพี่ก็ถ่ายเหมือนกันว่าแต่พี่มีอีเวนต์ สักพักหนึ่งคนนี้เหมือนกันพี่เดี๋ยวผมเสร็จงานผมตามมานะ
เออ
ได้เนี่ย
อันนี้ก็เหมือนกันไม่ต่างกันเลยเพื่อนเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวกูแบบกูติดอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเรานัดกันดึกๆนะพอดึกๆเหมือนกันตอนกลางวันมีงานมาไม่ได้
แล้วแล้วตัวเองอ่ะแล้วตัวเองอ่ะ
ผมพร้อมเสมอครับ
สรุปเมื่อวานก็คือเลิกห้าทุ่มก็คือเจอกันสี่ทุ่มครึ่งคุยกันสิบห้านาที
เมื่อวานผมถ่าย Leap Day
ใช่
หกโมงเช้าคือผมถ่ายมาสองสามวันติดแล้วแหละผมถ่ายหกโมงเช้านี่ถึงสองทุ่มผมขอเพื่อนว่าอยู่รอกันก่อนขอให้เลิกดึกอยากซ้อมด้วยนี่เรามีเวลาให้ Jasper ได้เสมอ
นัดหกโมง
พี่พี่ปอนเล่าให้ฟังหรือบ่น
ผมอยากเล่าให้ฟัง
ยังไง
ถึงความจริงใจต่อ
หกโมงทำไมนะ นัดหกโมงทำไมนะ
นัดหกโมงนี่อุตส่าห์มาห้าโมงห้าสิบ รอใช่ไหม
อาต้ามากี่โมง
มาประมาณเอ่อทุ่มนิดๆครับ
ไอ้ไม่เรามาพร้อมกันเรามาพร้อมกัน
มาพร้อมกัน
ไอเนี่ย
มาวันเกือบสามเกือบสามทุ่มไม่ไม่คือไม่ผมถ่าย Leap Day
ใครนะ
ไม่
ใครนะ
คือใครมาก่อนก็ซ้อมก่อน
ใช่ เราเน้นเป็นเก็บเป็น
ใช่คือ
พี่พี่ทำให้พวกเราทะเลาะกันอยู่ครับ
เรารักกันนะพี่พี่
คือมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังก่อนแน่เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมว่าผมเป็นคนแบบไม่ตรงเวลาผมมาถ่าย Leap Day
ผมก็มีเหตุผลของผมอ่ะ
ผมมาถ่าย Leap Day ที่คลองสิบเอ็ดเดินทางมาชั่วโมงกว่าแล้วกว่าจะเลิกก็ทุ่มครึ่งแล้วมันก็เลยใช้เวลาเดินทางมาชั่วโมงนึงเฉย
พี่ถ่ายจานลึกอยู่บางยาง
ท่องไว้ท่องไว้ทำงานอย่างเดียวไม่มีอารมณ์ทำงานอย่างเดียวไม่มีอารมณ์ทำงานอย่างเดียวไม่มีอารมณ์
สรุปมี
อารมณ์
เอางี้หลังจากนี้เราจะลงตารางงาน Jasper เป็นอันดับหนึ่งไหม
อุ้ย
อุ้ย
เมื่อกี้พี่พอฟังปุ๊บ
แย่มากเลยอ่ะ
พอฟัง
นี่ทำให้พวกเราทะเลาะกันสิครับ
ไม่คือคือถ้าเกิดถามว่าเรื่องวางตารางงาน Jasper เป็นอันดับหนึ่งไหมคือผมรู้สึกว่าเราทุกอย่างเป็น first priority เสมอแหละ
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นงานกับกับกับ partner หรือว่างานของวงเองก็แล้วแต่ผมรู้สึกว่าคือเราก็ไม่สามารถทิ้งทั้งสองตรงนี้ได้ครับผมก็รู้สึกว่าก็ต้องแบ่งให้มันดีที่สุดแหละ
ใช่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 
ใช่ครับพอด้วยความที่มันเป็น สี่ คนมันก็อาจจะพอมา match กันมาจะมีปัญหาบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็หาหาความลงตัวได้ เช่นวันนี้ครับ
ใช่
เรามาสัมภาษณ์สื่อครบ สี่ คนนะ
เช่น
ใช่
เช่นวันถ่ายครับวันถ่ายก็แบบ
โอ้ย
แบบมันไม่มีเวลาไงเขาก็เลยเอา partner มาอยู่ในกองถ่ายด้วย
เอามาเยี่ยมเหรอ
ใช่
พี่จุงอ่ะพี่จุงมีอะไรจะพูดไหมดูเหมือนจะมี
เฮ้ยพี่เรารู้เยอะนะเนี่ยเราอะเรารู้เยอะเหมือนกันนะ
ชาวเน็ตนะชาวเน็ต
ชาวเน็ตอ๋อเราเป็นชาวเน็ตเหรอ
ไม่ไม่จุงเล่าให้ฟังหน่อยสิ
เอาจริงนะตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาไอ้คำว่าชาวเน็ตชาวเน็ตเพิ่งเคยเห็นตัวจริงนี่แหละ
ไม่ใช่ค่ะชาวเน็ตบ้านค่ะ
ชาวเน็ตคือคนที่ยิ้มกุ้มกิ่มอยู่ข้างหลังนี่เขาเป็นชาวเน็ตเขาแบบเขาฟังแล้ว
ทำไมอะคะพี่อ่ะงั้นถามเลยพี่ปอนต้องการกำลังใจขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เออ
ไม่จะ
ไม่คือผมไม่รู้ผมจะพูดยังไงผมให้จุงพูดเดี๋ยวาปะ
อ่าคือคือคือผมอ่ะจริงๆอ่ะพูดพูดชื่อเลยอะผมชอบผมประทับใจภูวินมาก เพราะว่าคือ Jasper ก่อนที่จะถ่าย เอ็ม วี ครับเราซ้อมประมาณประมาณ หก รอบประมาณ หก รอบแบบทุ่นๆแบบรวมๆอะไรเงี้ยซึ่งในหกรอบ
เป็นความพยายาม
ไม่แต่มันทำมันทั้งวันไงทั้งวันทั้งวันทั้งวันก็คืนอะไรเงี้ยครับผมก็คือหกรอบเข้ามาทุกรอบ มันไม่มีรอบไหนที่แบบไม่นี่ใช่ไหมครับ แล้วผมก็คิดอยู่ว่า เออวันถ่าย เอ็ม วี มันจะมีใครมาไหมนะ แล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆจนแบบถึงเที่ยงวันอะก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่มีใครมาอ้าววันนี้ก็คงไม่มีใครมาแล้วหรอมั้งปุ๊บกำลังเดินกลับห้องเป็นเป็นซีนปอนเดี่ยว
Yeah.
เดินกลับเออเดินกลับไปกับ
เดินกลับนี่แหละ
ต้า ปุ๊บปุ๊บเดินขึ้นบันไดขึ้นไปปุ๊บโอ้โห
จ๊ะเอ๋
เป็นหนุ่มผมผมน้ำตาลเออเขาเดินมากระเป๋าเลยเว้ย
แล้วใส่
เออ
แล้วใส่ชุดสีเดียวกันด้วยกับตอนถ่ายอ่ะ
อืม
เอาไปชุดสีน้ำเงินคอนเซ็ปต์
น้ำเงินมาเลย
ใช่ใช่ใช่เขามาคืออยากจะบอกทุกคนว่ามันคือ คือ location
เที่ยวจับไหม
คือ location
ผมกลัวทำไมร่วง
location ถ่าย เอ็ม วี อะ location ถ่าย เอ็ม วี มันไม่อยู่ไกลมันไม่อยู่ใกล้เลยนะ มันอยู่แบบรังสิตอะ
อืม
ไกล
คือจากเมืองเข้ารังสิตมันก็ประมาณ ห้าสิบนาทีอะพี่เข้าใจไหม
รถติดด้วย
ใช่
แต่เขาลงทุนมาหาปอนโอ้โห
แล้วสรุปคือเขาไปทำอะไรนอกจากไปหาปอนหรือว่าเขาแวะไปหรือว่าเขาตั้งใจ
เขาแค่ไปหาปอน
ใช่
ก็คือตั้งใจ
ก็ภูวินบอกว่า
คือ คือไม่เอาอะไรแล้ว
ไม่เอาอะไรนะ
ก็
ถามภูวินบอก
ว่า
ภูวินบอกมาหาเฉย
ภูวินบอกว่าปอนบอกว่าอยากให้ไปหา
อยากถามผมใช่ไหมครับอยากให้ผมตอบอะครับ
รู้สึกไงรู้สึกไงรู้สึกไง
เอาจริงๆก็ประทับใจครับผมเพราะว่าคือคือเอาไงเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าครับก็ <laughs> ก็
วิเห็นฟันทุกซี่เลยอ่ะ
ไม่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 ใช่
ไม่หู
คือคือ
แดงมาก
ฟังก่อนฟังก่อนคือผมว่าหูแดง
เนี่ยคนดูจะฮอปขนาดไหนกูอยู่ใกล้ๆกูยังฮอปเลย
คือผมคือผมหูแดงอยู่แล้ว มันเป็นมันเป็น character ผมหูแดงอ่ะเป็นชายหนุ่มเป็นชายหนุ่มแบบคนฮอตแบบหูเลย
อ๋อ
รู้สึกไงว่า
ไม่ก็ก็คือจริงๆแล้วคือตอนนั้นอ่ะภูวินมันไปทำงานที่เวิร์กพอยต์พอดีอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วด้วยความที่ก็เจอกันก่อนหน้านี้มันก็ถามเออพรุ่งนี้มึงถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหมนี่ก็เลยบอกเออถ่าย เอ็ม วี เนี่ยตรงตรงตรงนี้เองใกล้ๆมันมึงก็มาแล้วกันก็ก็เลยส่งโลไปครับผมก็ตามนั่นแหละใช่ครับ
ปกติเราแยกตารางงานกันแบบนี้ตลอดเลยอะ
อะไรนะครับ
เราต้องรายงาน
เราต้องส่งลง
ทำอะไร
ไม่ไม่นะครับไม่ฮะเขาเรียกว่าแบบพลังจิตนะครับพลังจิตเฉยๆพลังจิต
อย่างนี้พอเข้ามาแล้วหลังเที่ยงเราเต้นเอาตายเลยไหม
อ๋อไม่ได้เต้นแล้วครับตอนนั้นเต้นหมดไปแล้ว
นี่
หูแดงมากเมื่อกี้ยังไม่แดงเท่านี้เลยพี่บอล
ครับร้อนเฉย
อ่ะโอ้อ่ะโอ้โอ้อ่ะเข้ามาอย่างนี้เราหลังเขาเขาไม่ให้กำลังใจอย่างนี้เราเต้นตายมาสมมติถ้าเป็นเราอ่ะ
โอ้โหเต้นเอิดเลยเต้นโชว์เลย
แป๊บนึงเราเต้นเพลงกันบัตรทำไมหลังเที่ยงเขาไม่มีเต้นแล้ววะ
อ้าวชิบหาย
ไม่ไม่ไม่หมายถึงตอนนั้นมันมันหมายถึงตอนบ่ายไม่มีเต้นแล้ว เราเต้นที
เราไปเต้นเราไปเต้นอีกทีตอนดึกๆเลยเขากลับก่อน
ทีดึก ใช่ใช่
จุ๊บแซนต้ามีใครมาไหมลูก
เลยนะครับ
อ๋อผมไม่มีครับไม่มีไม่มีครับอยู่คนเดียวครับอยู่กับพี่ครับ
ผมอยู่กับเซนต้า
ใช่ผมอยู่กับพี่จุงครับผม
แต่ของแซนต้าคือมาส่งห้องซ้อมใช่เหรอคะ
อ๋ออันนั้นเอ่อทำงานเสร็จครับผมแล้วก็แวะมามาให้มาดูท่าเต้นนิดหน่อย
แก้ตัว
ใช่ไม่เขาบอกว่าอยากดูท่าเต้นไง
เออ
แล้วก็พามาดูท่าเต้นนิดหน่อย
ใช่ถ้าเกิดดูแล้วก็ขอ challenge เพิร์ดด้วยครับช่วยช่วยเต้นให้หน่อยครับ
ใช่ครับ
อยากเห็นเต้น Take It Off
อยากเห็นพี่เต้น Take It Off นะครับ
ใช่ครับ
โอ้แย่เลย
Take It Off ชาวร็อกครับผม
เออถือกีตาร์ Take It Off ก็ได้แบบถอดกีตาร์ Take it Take it off Take it อะไรก็ว่าไป
เออใช่ถือกีตาร์ที่อย่างให้ดังทำอาหารไปแล้ว
ทำอาหาร
เต้นได้ไหม
ได้นะนี่ถือถือนี่ถือตะหลิว Take it off take it off แล้วก็โยนโยนโยน
สักพักนึงปุ๊บเราก็ต้องถอดถุงมือด้วยปุ๊บปุ๊บถุงมือถอดถอดไทก่อนนะ
เออ
เฮ้ยอันนี้อันนี้เก็บรายละเอียด
ต้องใส่ ไม่ต้องใส่
ผมได้เก็บรายละเอียดเพื่อนๆทุกคน
ต้องใส่สูตรทำอาหารเอาไว้
อ่าโอเค
อ่ะฝากติดตามการเปิด
เอาอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวโดนตัด
เพลงนี้นิดนึง
คือผมผมเข้าใจว่าเราอาจจะพูดนานไปหน่อยเพราะมันแบบมันมันเขาเรียกมันเก็บกด
มันอยากพูด
อยากเรารู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้
พี่
พูดอีก
อ่ะฝากเมียเลย
อาจจะปาจุงไป
มึงเก็บอะไรไปพูดตอนเย็นบ้างดิ
เฮ้ย
มีอะไรพูด
อันนี้พวกพี่จะตัดต่อไหมหรือพวกพี่ลงอย่างนี้เลย
โอ้ย
อ๋อเลย
ปอยคิดว่าจะ
ครับผม
จะตัดต่อปล่อยหมด
ไปสามสิบนาทียังไม่รู้อีกว่าเราทำอะไรกันอยู่
อ่ะฝากลง
ฝากเพลงเราแล้วก็ฝาก
แล้วก็ขายงานด้วยขายงาน
ใหม่อ่ะ
อ่าครับผม ก็ครับผมยังไงก็ฝาก Jasper ด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นเอ่อเป็นศิลปิน RISER เต็มตัวแล้วนะครับผมหลังจากนี้เชื่อว่าการเดินทางของเราจะยาวนานแน่นอนครับผมก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยครับ แล้วก็ฝากเพลงใหม่ด้วยครับ กับเพลง Take It Off นะครับผมหรือว่าชื่อภาษาไทยคือถอดนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถไปเล่น TikTok Challenge ได้นะครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องทางการติดตามของพวกเรา Jasper Official นะครับผม
ครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ขายงานหน่อยลูก
ใช้งาน
เออหลังจากนี้ไป
อ๋อ
ครับ
หลังจากนี้นะครับก็เช็คคิวมาได้เรื่อยๆนะครับผมถ้าพวกเรา ก็ก็อยากไปก็เช็คคิวนิดนึงครับผมเผื่อแบบมันแบบไม่ว่างนิดนึงก็
ใช่
เช็คเช็คไว้ก่อนเช็คไว้ก่อนหรือว่าวันนี้ว่างอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็อาจจะว่างก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ อย่างที่หรือใครคิดถึงพวกเราแบบพวกเราไม่ได้เจอพวกเราสักทีก็เต้น challenge รอไปก่อนก็ได้นะครับผม อยากท้าท่อนโซโล่ทุกคนครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ไม่ก็หรือถ้าแฟนๆอยากให้มีงานก็ลองบนดูนะครับ บนศาลหรือเจ้าเนี่ยห้วยขวางเนี่ยลองไหว้ดูแบบสวยไม่ก็ที่จะศาลหน้าตึกก็ได้ครับผมขอให้แจสเปอร์มีคิวมีงานด้วยกันสาธุ
ระหว่างมีคิวกับมีงานที่ว่าไหน
โหขังมากขังมาก
ขลังมากท่านรับทราบแล้ว
มาแล้ว
แต่มีงานเลย
คิดว่าระหว่างมีคิวกับมีงานอันไหนยากกว่ากัน
มีคิวยากกว่า
มีคิวยากกว่า
งานมันมีอยู่แล้วแต่คิว
มีคิวยากกว่า
ตอนดูอ่อยเลยอ่ะ
แต่ผมจะตั้งใจทำให้เต็มที่ครับ
นี่
พี่น้องประชาชนทุกท่านเราจะตั้งใจทำให้เต็มที่
อินเสิร์ตค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สามสิบนาทีเราได้อะไรบ้าง
โคตรปั่น
เราคุยสามสิบนาทีเลยเหรอครับอุ้ยคุยนานมาก
จริงคุยสามสิบนาทีเมื่อกี้มีสาระสุดเลย
จริงๆจริงๆคุยแฟดได้อีกแล้วเนี่ย
ตอนสามสิบงาน
มา
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปนะ
ถ่ายรูปก่อนได้ไหมเผื่อจะได้ไม่ออก
ตรงนี้ก่อนนะ อ่ะหนูก่อนแล้วกัน